หลายๆคนคงรู้ข่าวกันแล้วนะครับ ว่าทาง Netflix ประกาศจะสร้างภาพยนตร์แนวชีวประวัติ ซึ่งเป็นภาพยนตร์กึ่งสารคดีเกี่ยวกับ Paul Walker สุดยอดพระเอกในแฟรนไชส์ Fast ผู้ล่วงลับ คลิปนี้เราจะมาพูดถึง Paul Walker หนึ่งในพระเอกที่อยู่ในดวงใจตลอดกาลแต่ก่อนที่เราจะไปพูดถึงแอดมินต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินและช่องแมลงหนังหน่อยแล้วกันนะครับถ้าหากคุณผู้ชมชอบคอนเทนต์แบบนี้แอดมินก็ฝากกดคลิกลิงก์สินค้าด้านล่างด้วยแล้วกันนะครับมีหลายอย่างให้เลือกสรรเลยทีเดียว Paul Walker ถึงแม้ว่าเขาจะไม่อยู่บนโลกใบนี้แล้ว แต่ในแฟรนไชส์ Fast Brian O'Conner ยังมีชีวิตอยู่ และเมื่อพูดถึงแฟรนไชส์ Fast and Furious หนึ่งในตัวละครที่ตาตึงใจแฟนๆ มากที่สุดคนหนึ่ง คงหนีไม่พ้น Brian O'Conner อดีตตำรวจที่ผันตัวมาเป็นนักซิ่ง ซึ่งบทบาทนี้ถูกทำให้มีชีวิตขึ้นมาด้วย Paul Walker นักแสดงผู้เปี่ยมด้วยพรสวรรค์และความอ่อนโยนในการใช้ชีวิต แม้ว่าโศกนาฏกรรมจะพาเขาไปตั้งแต่ปี 2013 แต่สิ่งที่พอทิ้งไว้ผ่านตัวละครของไบรอันโอคอนเนอร์นั้นยังคงอยู่กับแฟนๆ และอยู่ในโลกของ Fast and Furious ไบรอันโอคอนเนอร์ตัวละครที่สะท้อนตัวตนของ Paul Walker Paul Walker เขาไม่ได้เป็นแค่นักแสดง แต่เป็นไบรอันคำพูดนี้คงไม่เกินจริงนะครับ เพราะเขาทำให้ตัวละครนี้มีชีวิตด้วยจิตวิญญาณของตัวเองไบรอันเขาเป็นนักขับที่เก่งกาจกล้าหาญและมีความซื่อตรง รวมถึงรักครอบครัว ซึ่งทั้งหมดนี้ตรงกับบุคลิกจริงของพอลผู้หลงใหลในความเร็ว และรถยนต์มาตั้งแต่เด็ก โดยเขาเคยกล่าวไว้ว่า รถคือส่วนหนึ่งของชีวิตผม และความรักนี้ถูกถ่ายทอดผ่านฉากแอคชั่นหลายครั้ง ในหนัง เช่น ในการขับ Nissan Skyline GTR ใน Too Fast Too Furious หรือการแข่งรถใน Fast Fight ที่ทำให้คุณผู้ชมรับรู้ถึงความเก่งกาจของตัวละครอย่างไบรอันโอคอนเนอร์ นอกจากความสามารถในการขับรถแล้วไบรอันยังเป็นตัวละครที่แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นกับเพื่อนๆ โดยเฉพาะกับโดมินิกโทเรโตที่แสดงโดยวินดีเซล ซึ่งการแสดงของ Paul walker มันก็สะท้อนให้เห็นถึงมิตรภาพจริงๆ ในตัวภาพยนตร์ นอกจากนั้น Paul walker กับวินดีเซลในชีวิตจริงทั้งคู่ยังสนิทกันมาก และวินดีเซลก็เคยบอกว่าพอลไม่ใช่แค่เพื่อนร่วมงาน แต่เขาเป็นพี่ชายของผม การจากไปอย่างสมบูรณ์แบบใน Fast and Furious ภาคที่ 7 ในปี 2013 ขณะที่ Paul Walker กำลังถ่ายทำ Fast and Furious ภาคที่ 7 เขาก็เสียชีวิตจากอุบัติเหตุ รถชน และจากไปอย่างไม่มีวันกลับ เหตุการณ์นี้ไม่เพียงสร้างความโศกเศร้าให้กับแฟนๆทั่วโลก แต่มันก็ยังทำให้ทีมงานของ Fast and Furious คิดหนักว่าจะจัดการกับบทบาทของตัวละครอย่างไบรอันโอคอนเนอร์ได้ยังไง ซึ่งในที่สุดก็อย่างที่เรารู้กันดีนะครับ ทีมงาน Fast and Furious พวกเขาตัดสินใจไม่ให้ตัวละครนี้ตาย โดยพวกเขาเลือกให้ไบรอันโอคอนเนอร์จากไปจากทีมเพื่อไปใช้ชีวิตอย่างสงบสุขกับครอบครัว ในฉากสุดท้ายของ Fast and Furious ภาคที่ 7 มีการใช้เทคนิค CGI ประกอบกับการแสดงแทนจากน้องชายของพอลสองคนด้วยกันอย่างโคดี้และเคเลบวอลเกอร์ในการถ่ายทำฉากท้ายของไบรอันหนังจบลงด้วยฉากที่ไบรอันขับรถไปพร้อมกับโดมินิกโทเรโต ก่อนที่ทั้งคู่จะแยกจากกัน และดอมก็พูดคำว่า คุณจะอยู่กับเราเสมอ ซึ่งเป็นประโยคที่หมายถึงตัวละครอย่างไบรอันและนักแสดงจริงอย่าง Paul Walker และเพลงประกอบหนังที่ทำให้คนดูถึงกับน้ำตาไหล อย่างเพลง See You Again เพลงที่ทำให้โลกทั้งใบร้องไห้หนึ่งในช่วงเวลาที่ทรงพลังที่สุดของ Fast and the Furious ภาคที่ 7 คือตอนจบ คือฉากที่มีเพลง See You Again นั้นดังขึ้น เพลงนี้ขับร้องโดย Wiz Khalifa โดยมีนักร้องรับเชิญอย่างชาลีฟุตมาเล่นเปียโน และขับร้องร่วมกันในเพลงนี้ โดยเพลงนี้ถูกเขียนขึ้นมาเพื่อไว้อาลัยให้กับพอลและกลายเป็นสัญลักษณ์ของการจากไปที่ไม่ถูกลืม โดยเนื้อเพลงที่ว่า It's been a long day without you, my friend ถ้าแปลแบบตรงตัวนะครับ มันแปลว่า ผ่านมาเนิ่นนานแล้วที่ขาดเธอไปเพื่อนเอ๋ย ซึ่งท่อนนี้มันก็ทำให้ผู้ชมหลายล้านคนทั่วโลกรู้สึกว่าเหมือนได้อำลาพอลไปพร้อมๆกับไบรอัน เพลงนี้ไม่ใช่เพียงติดชาร์ตทั่วโลก แต่มันยังเป็นเพลงที่แฟนๆใช้รำลึกถึงพอลในทุกวันครบรอบการจากไปของเขา มรดกนอกจอของ Paul Walker ในฐานะมนุษย์ผู้ให้ พอลไม่ได้เป็นเพียงแค่นักแสดง แต่เขายังเป็นที่รักของคนทั่วไป และเขายังรักในการช่วยเหลืออีกด้วย ในปี 2010 Paul Walker เขาได้ก่อตั้งมูลนิธิ Reach Out Worldwide หรือ ROWW เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากภัยพิบัติทางธรรมชาติ ซึ่งจากการกระทำดังกล่าวมันก็สะท้อนให้เห็นถึงจิตใจอันยิ่งใหญ่ของ Paul Walker แฟนคลับหลายคนบอกว่าไบรอันโอคอนเนอร์ไม่ใช่แค่ตัวละครในหนัง แต่คือตัวแทนของความดีงามที่พอลมีอยู่ในชีวิตจริง เขาเป็นคนที่รักเพื่อน และพร้อมช่วยเหลือคนอื่น และมีความซื่อสัตย์ต่อครอบครัว ซึ่งทั้งหมดนี้คือสิ่งที่พอลทิ้งไว้ให้กับโลกใบนี้ พอลจะไม่มีวันจากไป เพราะเขาคือครอบครัววลีเด็ดใน Fast and Furious ที่ว่าชีวิตไม่สำคัญว่าคุณขับรถอะไร แต่อยู่ที่ว่าใครนั่งข้างๆคุณ ดูเหมือนจะเหมาะกับพอลมากที่สุด เพราะไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน แฟนๆ ก็ยังคงรำลึกถึงเขาอยู่เสมอในทุกๆ ปี ในวันครบรอบการเสียชีวิตของ Paul Walker แฟนๆ ทั่วโลกจะโพสต์รูปของ Paul Walker ในสื่อโซเชียลต่างๆ พร้อมข้อความซึ้งๆ รวมถึงแฮชแท็ก for Paul แม้แต่วินดีเซลยังพูดถึงเขาในฐานะพี่ชาย และทีมงาน Fast and Furious ก็ยังคงให้เกียรติเขา ด้วยการไม่แทนที่ไบรอันด้วยนักแสดงคนอื่น ในบทสรุปของคลิปนี้ไบรอันโอคอนเนอร์คือตัวแทนของ Paul Walker ที่ไม่มีวันจางหายและจากไปไหนพอลอาจจากโลกนี้ไปแล้ว แต่ตัวละครไบรอันโอคอนเนอร์ยังคงอยู่ในใจแฟนๆตลอดไป ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ยุคสมัย ความทรงจำเกี่ยวกับนักแสดงผู้ยิ่งใหญ่อย่าง Paul Walker จะยังคงถูกเล่าขานผ่านหนังเรื่องโปรดเขา และผ่านบทบาทอย่างไบรอันโอคอนเนอร์ที่เขานั้นทิ้งไว้ให้โลกใบนี้ได้จดจำบางคนจากไป แต่ความทรงจำเกี่ยวกับพวกเขาจะอยู่กับเราตลอดไป และนั่นคือสิ่งที่ Paul Walker ทิ้งไว้ให้กับเรา ทั้งในบทบาทของไบรอันและในฐานะมนุษย์คนหนึ่งที่โลกจะไม่มีวันลืม